นี่ท่าหน,นึ่งนี่มือ,มอไม่กลาง<ม>ได้ไหม,มยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับสเก็ตนี้นี่ท่าหนึง่งแล้วก็เร่งเร่งที่เท้าหมุนที่เทา้านี่ไม่ต้องอาขาลงเลยเ,เนี่ยไม่เอาลงอะ่ะไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องถ่ายครับเห็นไหมครับ ไต้องใช้เผยทิพย์ต้องไหมเหรอบอกไรพี่ตาไม่มีเงื่อออกไม่มีเงื่อนอกเฮ้ยใช้ได้นี่โอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ่าต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งท่าสองเลยคุณ innovation man ท่าอะไรครับอันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่าเด็กๆท่านั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณแบบนี้ครับดูสิครับอาจารย์ เนี่ยไม่เท่เลยแอาเ็กได้อีกอ่าสองท่าสองฮะท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นท่าน5ท่าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นนอนเล่นครับแพนแพนกิ้งดูครับท่าแพนกิ้งไปแล้วครับเรียบร้อยอินโนเวชั่นแมนไปได้จริงๆท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่าอินโนเวชั่นแมนจริงๆครับผมนี่ครับนี่ครับสุดยอดครับเบ๊คแบ๊คแบ๊ค โอ้โหท่าที่สามน, er> น masa, ี่เอาใจผมเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนแพงกิ้งเล่นสเก็ตบอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะถอยหลังยังไงครับถอยหลังไม่มีมีตวัดกลับมีมีถอยหลังหี่ไม่ตวัดกลับอะยังไงยังไงตวัดกลับฟลิปป์รฟลิปป์โอ้โหถามจริงโอ้โหไม่ไง